ขับรถไม่มีประกัน นะครับไปชนรถคู่กรณีรถเราเป็นฝ่ายผิด นะครับคู่กรณีมีประกันภัย นะครับ พนักงานเคลมหรือเจ้าหน้าที่ประกันภัย สามารถ เรียกร้องค่า ซ่อมรถคู่กรณีในที่เกิดเหตุได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องพูดตามหลักการประกันภัยก่อนนะครับ กรณี รถเราเป็นฝ่ายผิดไปชนรถคู่กรณีซึ่งมีประกันภัยเจ้าหน้าที่เคลมหรือว่าเจ้าหน้าที่สินไหมของประกันภัยฝ่ายคู่กรณีเรียกร้องค่าซ่อมรถคู่กรณีในที่เกิดเหตุทันที อย่างนี้นะครับผม จริงๆแล้วเรายังไม่ต้องจ่ายเพราะว่าประกันภัยยังไม่ได้ซ่อมรถคู่กรณีที่เสียหายไปเลยนะครับ โดยเราสามารถทำบันทึกยอมรับผิดก่อนได้หากเราเป็นฝ่ายประมาทจริงหรือไปลงบันทึกประจำวันไว้และจะชดใช้กันภายหลังครับผม เมื่อประกันภัยได้ซ่อมรถคู่กรณีเสร็จเรียบร้อยแล้วจะส่งโนติสหรือหนังสือบอกกล่าวทวงถามมายังท่านซึ่งเป็นฝ่ายประมาท ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปติดต่อและเจรจาต่อรองค่าเสียหายได้หรือหากท่าน ไม่สะดวกนะครับคิดว่า ไม่เป็นทำไม่ได้ก็สามารถติดต่อให้ทนายolarnดำเนินการให้ได้ครับ